ที่จะเป็นประโยชน์กับนักวิ่งมากๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Garmin Clinic เช่นเดิมกับผมเจมส์บอลใน EP นี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 9 กันแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งในค่า Running Dynamic ที่จะเป็นประโยชน์กับนักวิ่งมากๆ ซึ่งนั่นก็คือค่า Vertical Oscillation พอได้ยินปุ๊บ โอ้โห ค่าอะไรเนี่ยยากจังเลย ค่า Vertical Oscillation เนี่ยนะครับ มันคือค่าการเด้งตัวในแนวดิ่ง หรือว่าการกระโดดของนักวิ่ง ซึ่งค่านี้นะครับทาง Garmin เนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีค่า vertical oscillation ที่มันมาก นั่นหมายถึงว่าการกระโดดในขณะที่เราวิ่งอ่ะมันก็กระโดดสูง ซึ่งการกระโดดสูงตรงนี้ครับมันจะทำให้เราเปลืองแรงมากยิ่งขึ้น และการวิ่งที่มีประสิทธิภาพนะครับ เราควรจะใช้ในเรื่องของการกระโดดเนี่ยค่อนข้างจะต่ำให้เหมาะสมกับสัดส่วนของการเคลื่อนที่นั่นเอง ใครที่น้ำหนักมากๆเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าข้อเข่าหรือว่าข้อสะโพกได้ ฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่มีนาฬิกา Garmin อยู่แล้ว เราไปดูค่านี้ แล้วก็สามารถปรับท่าทางการวิ่งของเราให้เหมาะสม แล้วก็เลี่ยงอาการบาดเจ็บได้ และการดูค่า vertical oscillation นะครับสามารถดูได้ทั้งแบบ real time บนนาฬิกา หรือว่าสามารถดูได้ภายหลังจากการจบกิจกรรม ใครก็ตามนะครับ ถ้าเกิดอยากจะดูภายหลังจากการจบกิจกรรม อันดับแรกเปิดแอป Garmin Connect ขึ้นมา และเข้าไปที่กิจกรรมแบบหน้าตากิจกรรมของผมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดเข้าไปดูที่แผนภูมิทางด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับ จนไปเจอคำว่า การสั่นแนวตั้งนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ การสั่นแนวตั้ง เช่นเดิมนะครับ เราสามารถดู detail หรือว่ารายละเอียดได้ผ่านการที่พลิกโทรศัพท์เป็นแนวนอนนั่นเอง ทีนี้นอกจากเฮ้ยไอ้ค่า vertical oscillation ที่มันเป็นสีๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรแบบไหนยังไง บางคนไม่รู้ถูกต้องไหมครับ เราสามารถเข้าไปกดดูได้ที่บริเวณความช่วยเหลือทางด้านมุมบนตรงนี้นะครับพอกดเข้าไปสิ่งที่เขาจะอธิบายมานะครับ ก็คือความหมายของค่า vertical oscillation แล้วก็ค่าเขาเรียกว่าความสูงที่เหมาะสมนะครับ โดยจะแสดงเป็นสีอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่บนหน้าจอตรงนี้เลย ซึ่งค่าที่ผมแนะนำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากหรือว่าน้อยจนเกินไปเนาะก็ขอให้อยู่ในเรทประมาณสีเขียว สีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามการผ่าน 4 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram หรือว่า YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า Garmin by GIS และทุกคนเนี่ยก็จะไม่พลาดกิจกรรมหรือว่าข่าวสารดีๆจากทาง Garmin by GIS ในวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย